ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตทุเรียนของเรานะฮะ อ่าเป็นต้นที่ มี ปัญหาอยู่อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับ เพราะว่า เราเห็นอาการแล้วรักษาได้ทันอยู่นะครับ ก็ตอนที่มีปัญหานี่แหละนะครับ อาการอย่างนี้นะฮะช่วงคลิปที่ก่อนๆแล้วผมก็ได้มาล้างดินออกนะครับ ล้างดินออกซึ่ง ที่ผมเคยแนะนำการใส่ปุ๋ยนี่แหละ ผมใส่ปุ๋ยคิงโชบุนะครับ แต่ปริ ปริมาณผมใส่เยอะเกินไป น่าจะมีส่วนนะฮะ จากที่ไม่มีปัญหาแล้ว เรามาใส่แล้วก็ปล่อยให้หญ้าคุมนะครับ ปรากฏว่าปุ๋ยที่เราเอามาใส่นี่แหละนะครับ มัน มันกระจุกเกินนะครับ แล้วมันมันไม่โดนความร้อนเลยนะครับ ไม่โดนแดดนะฮะ แล้วทีนี้มันเป็นเหนียวๆเละๆแล้วอมความชื้นไว้เยอะนะครับ บริเวณที่เกาะรวมกันของปุ๋ยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามัน มันเหมือนกับมันจะเค็มนั่นแหละนะครับ ชื่อขึ้นชื่อว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับ คือเราให้เกินความต้องการของของ ต้นทุเรียนนะฮะ มันก็เลยมีปัญหา ผมก็ล้างล้างออกออกจนเยอะนะครับ แล้วก็ได้ไปหาดิน ดินตัวใหม่นะครับ ดินชุดใหม่มานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นดินจอมปลวกนะครับ ลองเอามาใส่ดูว่า เขาบอกว่ามีสารอาหารนะครับ จากพวกน้ำลายฉี่ของพวก พวกปลวกนี่แหละนะครับ ก็ลองเอามาใส่แล้วก็ มันไม่มีไตรโคโดมานะครับ ก็เลยเอาปูนขาวแทนนะฮะ ลองดู ก็เอาปูนขาวนี้ละลายน้ำราดดูนะครับ อ่าเพราะว่ามันมันจำเป็นก่อนนะครับ ก็คือปูนขาวนี้จะจะไปยับยั้งพวกจุลินทรีย์นะครับ ไม่ให้เจริญเติบโตนะครับ ก็แล้วก็พวกเชื้อรานี้ก็จะไม่ชอบด่างนะครับ อ่าก็ได้สภาพขึ้นมาฟื้นขึ้นมาบ้างอยู่นะครับ แต่ใบจะ อ่าชุดใบชุดเก่านี้ จะหายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีชุดใหม่ที่กำลังจะออกมานะฮะ ออกมาบ้างนะครับ อ่าก็ไปหาดิน นี่ฮะตามที่อ่าเป็นปุ๋ย จากใบพืชที่มันหมักไว้นะครับ ที่ อ่าไปมองดูแล้วมันน่าจะใช้ได้ก็เลยเอามาลองใส่ๆดูนะฮะ อ่าก็ เริ่มจะมียอดมีอะไรออกมาให้เราดูนะครับ คอก็ไม่ตกเหมือนต้นทางนู้นนะฮะ ถ้าคอตกนี่อาการเราน่าเป็นห่วงหน่อย นะฮะ แต่ก็ยังสู้ชุดใหม่นะครับ ตามกิ่งที่ใบร่วงไปก็จะมี ใบชุดออกมาอยู่นะครับ เริ่มจะมี ชุดยอดออกมาอยู่ นะฮะ ส่วนต้นนี้ก็หลินหลินลับแลนะฮะ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ทรงตัวนะครับ มีใบเหลืองบ้างแต่ก็ยังสู้สู้ได้นะฮะ เหมือนจะโออยู่นะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางนู้นกัน เป็นต้นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นี้ก็ใส่คิงโชบุนี้เยอะนะฮะ ใส่เยอะมากเลยนะฮะประมาณสัก เป็น อ่าสักสี่ห้าโลได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะใส่บริเวณโดยรอบทางนี้นะครับ โดยรอบ นะครับ ดูใบ มีแต่ชุดใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดเก่ายังเหลือนะฮะเหลือไม่ไม่มากนะครับร่วงไปหมดแล้วนะครับ โยนทิ้งไปตรงนู้นนะฮะเยอะเลยชุดเก่านะครับ ก็จะมีชุดใหม่ออกมา อ่ามามาเพิ่มเติม แต่ใบชุดนี้เป็นใบกว้างนะครับ ใบไม่แคบเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับ จะเป็นใบชุดยาว ฮะใบยาวออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดูเหมือนจะโอเคนะครับ ก็ไปเอาดินจอมปลวกนี่แหละนะครับ อยู่ตรงนู้นนะฮะดินจอมปลวก นะฮะขาวๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะตรงขาวๆนู้นแหละนะครับ โคนจอมปลวกเอามาใส่ ห่างๆไว้นะฮะ ลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหม นะครับ แล้วก็ผมแหวกช่องของน้ำออกนะครับ บริเวณนี้นะครับ พอดีเจอรากชุดใหญ่อยู่นะฮะ ก็เลยปล่อยให้ได้เจออากาศอะไรบ้างนะครับ ปล่อยลงมา เดี๋ยวยังผมไม่คงจะไม่เอาหญ้าไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน อ่า แดดมันส่องหญ้าไม่ได้นะครับ มันส่องลงถึงพื้นดินไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็น อ่าอาการคล้ายๆกับความความชื้นสะสมนะครับ อ่านะครับ เริ่มจะไปได้ดีบ้างแล้วนะครับ จากที่อ่าเรามีความหวังกับต้นนี้นะครับ ปรากฏว่า <laughs> ท้อนะครับ แล้วก็มีชุดใหม่ที่เป็นใบกว้างนะครับ คอไม่ตกอ่าดูฮะจากจากตรงนี้ จากตรงนี้ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ ปุ๋ยดีนะครับ ปุ๋ยเขาดีมากเลย แต่ว่าเราใส่ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะฮะผมก็ดูจากคลิป ที่ท่านอาจารย์กฤษคิงชุบุนี่แหละนะฮะไป อ่า ดูหลายๆส่วนนะครับ ก็เห็นเขาใส่ก็เลยลองใส่แบบเขาดูนะครับ ปรากฏว่า อ่าน่าจะมีปัญหาหรือก็สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนะครับ การ อ่าการให้ทุกอย่างนี่แหละนะครับ การดูแลของเราอาจจะไม่ทั่วถึงในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับทำให้มีปัญหาได้ นะฮะแต่ก็ต้องดูต่อไปว่าใบชุดนี้จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ผมก็สั่งไตโคโดมามาอยู่นะครับมาสองกิโลเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำระบบอินทรีย์โดยที่อ่า เคมีก็คงช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเอาอินทรีย์เอาเคมีมาใส่ก็แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็จะลองใช้แบบอินทรีย์ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม นะฮะก็จะเน้นช่วงนี้แหละนะครับ ดูใบก็ นะครับ สู้ออกมายาว เห็นทีแรกนะครับ น่าจะใบชุดน่าจะไม่ไม่ไม่อาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยคงเป็นอย่างนี้แหละทีแรก แต่ก็ยังสู้ มีใบชุดกว้างๆออกมาให้เราได้ดูหน่อยนะครับ ส่วนการ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อราอะไรเนี่ยก็คงจะเว้นๆไป ถ้าเกิดว่าใบชุดเก่าที่มันมีปัญหาอยู่นะฮะเนี่ยครับ มันมันร่วงหมดแล้วก็คงจะต้องเดินระบบใหม่นะครับ ดูครับใบก็มันดูใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ทีแรกก็ท้อเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง ก็ลอง หลายๆวิธีดูก็เหมือนเดิม ก็เลยต้องใช้ พอเราจะไปยึดถือกับ ทางเขามันก็ไม่ได้ ต้องใส่ตรงนี้เหมือนเขาไม่ได้ ดินสภาพดินเราต้อง อ่า ปัญหาจะเกิดที่ตรงดินนี่แหละนะครับ ถ้าเราดูแลดินได้มันก็มันก็จะไปได้ดี นะครับ ก็ลองใช้ปุ๋ยใช้ดินนี่แหละดินจอมปลวกเอามาลองดูนะครับ ทิ้งห่างๆไว้ นะฮะก็คอยติดตามไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ไตโคโดมานี้ผมคงจะไม่ขาดแล้วนะครับเพราะว่าผมดูจากคลิปของ อ่าน้าอุทัยนะครับที่เป็นอะไรนะที่เขาอ่าใช้แต่อินทรีย์นะครับไม่มี ไม่มีเคมีเลยนะฮะ ปัญหาก็เลยไม่ไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วทุเรียนของแกก็โตได้ดีมากนะครับใบก็สวย นะฮะ เดี๋ยวเรา ก็ค่อย ผสมผสานนะครับเอาคิงชบูด้วยนะครับเพราะว่า มันมันดีจริงๆนะครับแต่เราใช้ปริมาณเยอะเกินไปนะครับ อ่านะฮะต้นใหญ่ก็คงน่าจะโอเคหน่อยเห็นชุดใบแล้วไม่ได้มาดูตั้ง สามสี่ วันนะฮะแล้วก็ไม่ให้น้ำพอดีฝนตก ไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็เลยอ่ะไม่ได้เข้ามาดูเลย นะครับวิ่งวิ่งรถดำอยู่ก็เลยอ่าเพิ่งได้เข้ามานะฮะ แล้วก็มาจัดการในสวนได้หลายๆอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะตัดหญ้าออกเลยนะฮะไม่เอาไว้แล้วนะครับ อ่าความชื้นเรา ไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ อ่าให้มันแห้งเดี๋ยวค่อยเปิดน้ำใส่ก็ได้นะครับแต่น้ำเราก็เหลือน้อยแล้วแต่มันก็ไม่สวยแต่พอได้อยู่นะครับนะน่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อทางนู้นอยู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มจะมียอดชุดหลายๆชุดออกมานะครับจากที่มีปัญหา ไปนะครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดพวกนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็น่าอาจจะเสริมดินนิดนึง นะฮะ เสริมไปทีละนิดทีละนิดนะครับเหมือนที่นาอุทัยแก บอกมานะครับ เริ่มจะพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับมีใบชุดออกมาถ้าใบ ชุดนี้ออกมาเราก็ต้องรักษาใบให้ได้นะครับถ้ารักษาใบได้ก็ ก็พืชก็จะเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงสะสมอาหารได้ดีแล้วก็จะโตไวนะครับเราไม่ต้องไปเร่งใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันหรอก นะครับอ่าใส่ก็อาจจะนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปนะครับให้ให้มันสมบูรณ์นะครับให้มันครบ ส่วนต้นนี้ที่ ใช้ เมทาลาซิลนะครับ ผ่าแล้วก็นะครับดูสภาพ น่าจะ น่าจะคงได้ต้นใหม่แล้วแหละนะครับคงไม่เอาไว้แล้วนะครับต้นลองไปนะครับอาการรากนี่ฮะ ปลายรากหมวกรากเนี่ยเน่านะครับไหม้ดำนะฮะ ก็นี่แหละครับเรื่องจากหญ้านี่แหละที่เราเอาไว้เยอะนะครับไม่ได้ดูแล นะครับเป็นภาวะเลยนะครับนี่ก็ไหม้นะฮะเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูนี่ นะครับเน่า นี่ฮะ อ่า ก็ส่งส่งผลขึ้นมาต้นเลยนะครับ มาดูต้นทางนี้นะครับเป็น หลงลับแลนะครับสองต้น ต้นนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับน่าจะไปได้ดีอยู่นะครับวนเอ็นอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็มีใบชุดใหม่ออกมานะฮะ ก็เจอปัญหาอยู่นะครับบ้างอยู่แต่ไม่ไม่เยอะนะครับ ก็ร่วงไปส่วนน้อยเหลือเหลือใบเก่าชุดเก่าเยอะอยู่นะครับ ดีนะฮะชุดนี้โอเคเลย นะครับเดี๋ยวต้อจะตัดหญ้าเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้หรอกนะครับ ปล่อยให้มันโดนแดดไปเลยนะครับ ช่างมัน เพราะว่าราก ช่วงเล็กๆเนี่ยคงผมคงว่าคงจะไม่เยอะเท่าไหร่ยังยังไม่เยอะนะฮะ ส่วนต้นนี้ก็คงจะได้ต้นใหม่แน่นอนนะครับ คงไม่ไว้นะฮะเสียเวลา นะครับ แต่เวลาที่ผ่านมาก็นานนะฮะแปดเก้าเดือนแล้วมั้งนะฮะ น่าจะนานแล้วแหละไม่ไม่ฝืนแล้วแหละ น่าจะน่าจะลงทุนอยู่ประมาณหนึ่งสอง สามต้นนะครับ ต้นทางนู้นด้วยต้นนกกระจิบเดี๋ยวลงใหม่ นะฮะ ซื้อไม่ยากนะครับ แต่ระยะเวลานี่แหละที่เราเสียไป นะฮะเสียดาย นะครับต้นนี้ก็ เหมือนจะ มีความเยิ้มๆอยู่บริเวณนี้นะครับเยิ้มๆอยู่ แต่ก็แห้งแล้วนะฮะ วันนี้ไม่เห็นทุกวันจะเห็นนะฮะเยิ้ม รู้สึกจะแห้งๆเป็นไตโคโดมานะครับแต่ใช้ไตโคโดมา ฝังนะครับ แต่ก็มีชุดใบที่มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับร่วงไปเนี่ยที่ร่วงร่วงไปนี่ช่วงใบหมดเลย แล้วก็มีเล็กออกมาอยู่นะครับเนี่ย พอจะได้อยู่ ส่วนต้นนี้นะครับ น่าจะมงแท่งนะครับน่าจะไม่รอด แต่ก็ลองลองเอาไว้ดูมันจะเป็นยังไง รอไตโคโดมาก่อนนะครับพวกนี้ผมใช้ปูนขาวนะฮะ เดี๋ยวก็เอามาล้างล้างออกล้างหน้าดินออกแล้วค่อยค่อย เติมแต่งเข้าไปนะครับคอตกเนี้ย ไม่แข็งแรงนะครับ ใบชุดใหม่ออกมานะฮะเนี่ยเริ่มเริ่มไหม้ที่ อ่าเริ่มจะขดงอเหมือนจะ เหมือนจะหายดีนะฮะเหมือนจะหายดีส่วนตัวนี้เสียไปเลยนะครับ เหมือนจะหายดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีไหม ผมว่าน่าจะ น่าจะไม่ดี <laughs> นะครับดูจากอาการแล้วนะครับ ดูจากใบเต็มต้นนะฮะเหลือแค่นี้ แล้วก็มาดู นกกระจิบ นี่ก็ยังไม่ได้ อะไรกับมัน ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน เพราะว่าชุดใหม่ออกมารู้สึกจะม้วนนะฮะใบจะม้วนๆ เนี่ยฮะ ม้วนๆเข้าอย่างเงี้ย ไม่กลางนะครับใบไม่กลางออก ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันก็ปล่อยไป สู้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ก็รอแต่ไตโคโดมานี่แหละเอามาใส่ลองดู เพราะว่าจะทำแต่ตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเป็นพวกยาฆ่าเชื้อราเนี่ยไม่ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามัน ฆ่าทั้งจุลินทรีย์ในดินด้วยนะครับจะทำให้หน้าดินเสียเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะฮะที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยนะครับไม่ไม่ฟื้นแล้วแหละ นะเริ่มจะใหญ่ได้ที่แล้วเกือบเกือบปีเช่นเดียวกัน มาดูต้นนี้นะครับ จัดการไปให้เสร็จเลยนะครับ ต้นนี้ก็ คอตกอยู่ แต่ชุดใหม่ออกมาก็เริ่มจะดีต้องดูก่อนนะครับเหมือนกับ ที่เป็นสภาพอย่างนี้ผมว่ามันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเหลือเหลือรอดเท่าไหร่ แล้วก็ต้นใหญ่นะฮะเนี่ย เริ่มจะมีปัญหานะครับต้นที่สวยๆนี่แหละนะครับ นู่นฮะสูงไปแล้วน่าจะประมาณ สองเมตรครึ่งแล้ว นี่ชุดใบนะครับนี่ ฮะ บางทีเรารดน้ำ สามวันนะครับ มัน ไม่รู้ว่าความชื้นในดินเท่าไหร่ ไม่เหมือนถ้าเรามองจากสภาพดินอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้เลยว่ามัน อ่า มันเปียกอยู่นะฮะ แต่ถ้ามีหญ้าเนี่ยเราก็บอกว่า อ่ะ สี่วัน มาเช็คดิน ดินหน้า ดินข้างบน มันอาจจะแห้งนิดนึง แต่ไม่ ไม่เชิงว่ามาก เราก็จะลดลงไป แต่ด้าน ด้านล่างๆเนี่ยนะครับ หนัก แล้วบวกกับน้ำช่วงนี้มันก็ อ่า ค่อนข้างจะ ด้านล่างแล้วนะครับ ตะกอนอะไรพวกนี้นะครับ การทับถมอะไรเนี้ยมันเยอะนะครับ ไม่รู้ มันจะ มันจะดีไหมนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเป็นองค์ประกอบของการเกิดเชื้อราทั้งนั้นเลย นะครับ มัน ต้องมาจัดการให้มันครบระบบไปเลยนะครับ ทั้งๆที่เรามีแค่ไม่กี่ต้นนะฮะ ประมาณ สอง สี่ ห้า ประมาณ สิบต้นเนี่ยนะครับ เราจะดูแลไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะครับ ที่สวนใหญ่ๆเขาดูแลตั้งเป็น สี่สิบห้าสิบ นะครับ เขายังดูแลได้เลย นะฮะ เราก็ต้องดูแลให้ได้เหมือนกัน นะครับ อ่า นี่ฮะ เนี่ยเริ่มผมตัดกิ่งออกไปเยอะนะครับ ตัดกิ่งที่มันมีปัญหานี่แหละ ช่วงล่างๆเนี่ยซอยกิ่งออกไปเลย นะครับ ปกติกิ่งจะเยอะ ซอยลงมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าให้มัน ให้มันโดนแดดหน่อยสิ มันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย แต่มันน่าจะถ้าถ้าเป็นได้เหมือนต้นใหญ่ตัวนู้นนะครับ ที่ชุดใบชุดเก่าทิ้งไป แต่แต่ไม่อยากทิ้งไปนะ ไม่อยากให้มันเสียหายนี่แหละ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มมาแล้ว แต่ก่อนไม่มีนะฮะ นี่เริ่มจะเข้ามา ใบนี้ยังไงก็เป็นนะครับ ใบนี้ แต่ก็เข้ามานะครับ ดูดูจากผ่านแดดเนี่ย เนี่ยเริ่มจะกินเข้ามานี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไตโคโดมาก่อนนะครับ ไม่ไม่นาน เพราะว่าสั่งมาสองเนี่ยน่าจะอัดเลย บางทีมัน หลายๆคนก็บอกว่าไม่ดีนะครับ ไตโคโดมาบางทีใช้เชื้อใช้ยาฆ่าเชื้อราดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วแล้วแต่นะครับ แต่ ผมก็ไม่รู้ว่าสภาพดินแต่ละท่านเป็นยังไงนะฮะ นะ อยู่ๆก็ขึ้นมาเป็นนี่แหละนะครับ ก็เลย บอกไม่ถูกนะ เสียดายนะครับ ถ้าถ้าต้นนี้มีปัญหา ถ้า คอตกเหมือนต้นนี้ฮะ แย่เลยนะครับ ดูต้นนี้สภาพ ล้างหน้าดินนะครับ ต้นนี้ก็ล้างหน้าดินออก เอาดินใหม่มาใส่นะครับ ดินทรายนี่แหละนะครับ ดินตรงนี้แหละ เอาบางๆนะฮะ ไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็รอไตโคโดมาเหมือนกัน ยังยังไม่ได้ราดปูนขาว รอไตโคโดมาก่อน นี่ฮะ ถ้ามัน มันผสมผสานระหว่างชุดใหม่กับ ชุดเก่าอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะโอเคนะครับ ต้นนี้ผมคิดว่ามันจะโอเคแล้ว มันไม่มีปัญหา นะรู้สึกว่าจะไม่มีปัญหา เลย ทุกต้นนะครับ แต่ต้นนี้จะดีที่สุด แต่ไปไปมาเริ่มจะมีอาการเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนี่ก็จะเปิดให้โล่งให้ไก่มาเขี่ยช่วยนะครับ เขี่ยเขี่ยออกให้เจอรากบ้างนะครับ ให้มันเขี่ยลุยไปเลย เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาปิดนะครับ ให้มันเขี่ยออก เขี่ยเจอรากก็ช่างมันให้รากมันโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเรารอไตรโคโดมาน่าจะถึงไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ เพิ่งสั่งไปได้สองวันนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะปุ๋ยเหมือนกันนี่แหละนะครับ ดูด้านท้ายเนี่ยมีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นแหละ นะครับ มันดีนะฮะ ถ้าต้นต้นอย่างเงี้ยผมผมว่าผมจะต้องละลายน้ำนะครับ เอาละลายน้ำเอาสักนิดนึงละลายน้ำ ทิ้งไว้ให้มันละลายแล้วค่อยมาลดเอาดีกว่านะครับ ใส่เป็น ก้อนแล้วกระจุกกระจุกไม่ไหว นะครับ แย่ไหม้เลย ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเชื้อราเข้าต้นอะไรมากมายนะจะเป็นอาการเค็มๆนี่แหละแต่เค็มไม่มากนะครับ ก็ชุดใหม่ก็มีอยู่นะครับ ดูเหมือนจะจะดีทุกต้นแหละแต่แต่มาเป็นช่วงหลังๆนี่แหละนะครับ ไม่รู้จะโทษอะไรก็ไม่ไม่รู้ไม่ได้นะครับ แต่แต่คือปัญหาที่เราใส่ก็คือจะเป็น ปุ๋ยนี่แหละ ปุ๋ย คิงชูโบนี่แหละที่เราใส่เยอะเกินไปนะฮะ ชุดแรกที่ผมเอามาซื้อมากระสอบหนึ่งเนี่ยผม ใช้นานนะฮะแต่ผมสั่งมาอีกสามเนี่ยผมใส่เหลืออยู่นิดเดียวเองนะฮะสามกระสอบเนี่ยขนใส่เลยผมนึกว่าไม่เป็นอะไรนะฮะ ขึ้นชื่อว่าปุ๋ยเนี่ยมีปัญหาแน่นอน นะฮะก็เป็นประสบการณ์ของเราไป นะครับ เริ่มจะมีชุดใหม่เยอะอยู่นะฮะ อ่าชุดเก่านี้ก็ให้มัน อันนั้นไป นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับไตรโคโดมามา เนี่ยต้นนี้ไปนี่แล้ว ดูจะดีแล้วนะครับ รอรอไตรโคโดมาเผื่อจะฟื้นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นในวิดีโอหน้านะครับทางนู้นนะครับสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้